ผมก็เป็นเกษตรกรตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพ่อแม่ก็พาทำนาทำเกษตร เมื่อก่อนต้องปลูกหน้าฝน เพราะว่าไม่มีน้ำแล้วก็อาศัยน้ำฝน รอแต่น้ำฝนทั้งปี <laughs> ลำบากมาก มองแต่ฟ้าทั้งปี <laughs> เมื่อไหร่ฝนจะตกเนาะ ตั้งแต่เรามีบ่อระบบเปิดของสวนเราครับ ขุดบ่อตรงนี้นะ เราสามารถทำได้ทั้งปีครับ เวลาน้ำข้างบนไหลผ่านนาเราเราก็ดักเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ทางน้ำเดินครับ ผมขุดบ่อดักเลย วันๆผมไม่ต้องซื้อกับข้าวเลย มีพริกมีมะเขือมีถั่วมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมด นี่คือผลดีของที่เรามีบ่อ แล้วประกอบกับการที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามก็มีการเรียนการสอน อย่างผมก็ไปเรียนอยู่ ที่อาจารย์สอนนี่พวกผมก็มาพัฒนานี่แหละครับ บางครั้งทางเกษตรอำเภอก็เชิญไปเป็นวิทยากรช่วยอบรมเกษตรกร ผมก็เผยแพร่ไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่าเจ้าได้มาจากไหนเอ้าค่อยเรียนวิทยาลัยการเกษตร มีความสุขมากถ้าทำเกษตร ผมพูดให้เกษตรกรฟังอยู่เรื่อยๆ ถ้าใครทำเกษตรกรเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกครับ คือทางรอด